คือผมไปเจอเว็บเว็บหนึ่งขาย UBTECH Iron Man Mark ห้าสิบ ในราคา ห้าร้อย บาท พอไหม หนึ่ง สอง สาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ เรื่องมีอยู่ว่าคือผมเข้าไปเจอเว็บเว็บหนึ่ง ที่ซื้อขายของออนไลน์อยู่ แล้วเลื่อนไปเจอ UBTECH Iron Man Mark ห้าสิบ สภาพสวยเลย ขายในราคา ห้าร้อย บาท
That provide a window into the exciting world of Iron Man.
Armor is locked and loaded.
Design custom animation sequences using block-based programming that can be downloaded and triggered via voice command.
เดี๋ยวยังไงผมจะลอง inbox ไปถามเขาดูก่อนว่าและสินค้าเขาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟัง อีกทีนะครับ ผมก็ เข้าไปแชทกับ จังคนขายนะครับผม เขาก็ตอบกลับมาว่าโอเค เขาได้มาจาก การ จับรางวัลนะครับผม โอเค ผมก็โอเค สั่งซื้อเรียบร้อย สวัสดีครับทุกคนครับ หลังจากที่เมื่อคืนผมสั่งของไปแล้วนะครับผม ไอ้เจ้าตัว UBTECH Iron Man Mark ห้าสิบ นะครับผมเขาก็ ส่งข้อความมาให้แล้วว่าเขากำลังส่งของมาให้เราอยู่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าของจะถึงวันไหนแล้วแกะออกมาแล้วจะตรงปกหรือไม่ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ
Three days later.
แพ้ในที่สุด ก็มาถึงสักทีนะครับ สิ่งที่เรารอคอย UBTECH Iron Man Mark ห้าสิบ เดี๋ยวเรามาพร้อม เปิดพร้อมกันดีกว่าเนาะ ว่าข้างใน มันจะเป็นยังไง เราจะโดน ย้อมแมวมันจะตรงปกหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ พอไหม แต่ว่าคนขายเขา ก็ตอบ ข้อความดีอยู่นะครับผม พอไหม หนึ่ง สอง สาม เชิญดูครับผม นี่คือ UBTECH Iron Man Mark ห้าสิบ ของจริงครับผม ขายได้ไงห้าร้อยบาท สุดยอดมาก เดี๋ยว แกะมาดูกัน UBTECH Iron Man Mark ห้าสิบ ในราคา ห้าร้อย บาท สุดยอด ห้าร้อย บาท จริงดิ อ๋อ แต่ตัวนี้เขาแกะมาแล้วครับผม แกะมาแล้ว เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ทันดำดำดำสุดยอดจริงๆครับผม ผมไม่รู้จะพูดยังไง ของถูก ไม่มีในโลก สุดยอดจริง สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ